งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปี ถึงแม้ว่าปีนี้จะปรับลดลงก็ตามนะคะ แต่ว่าเวลาเบิกจ่ายเนี่ยเราจะเห็นการเบิกจ่ายที่มากกว่าอย่างปีงบประมาณ หกสามเนี่ยขอจัดสรรเข้ามา แปดพัน กว่าล้าน แต่ตอนเบิกจ่ายเนี่ยก็คือเบิกจ่ายไป หนึ่งหมื่น ล้านอย่างเงี้ยส่วนต่างอยู่ประมาณ สองพัน ล้านใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่มีการตรวจสอบใดๆเลย หน่วยงานรับงบอื่นๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นนะคะว่าจะเบิกเต็มงบงบประมาณที่ขอจัดสรรเข้ามาในการมาธิการงบประมาณเนี่ยในทุกๆปีเนี่ยมันถูกปล่อยปละแล้วก็ละเลยที่มันมีงบตัวนี้เข้าไปซ่อนอยู่ในในกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยอะไรที่ก็ตามที่มันมีชื่อเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโครงการพิทักษ์โครงการเทิดทูนโครงการเฉลิมพระเกียรติหรือโครงการที่มีนามสกุลต่างๆเนี่ยเราเห็นว่ามันไม่ถูกตรวจสอบโดยสภาแล้วก็โดยกรรมาธิการที่เป็นตัวแทนจากพี่น้องประชาชนในงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ควรต้องทำอย่างถูกต้องเปิดเผยแล้วก็โปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ในภาวะที่พี่น้องเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ด้วยความแบบยากลำบากเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เองเนี่ย ทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับพี่น้องประชาชนในภาวะที่ยากลำบากเช่นนี้ อย่างยกตัวอย่าง โครงการเขื่อนเหมืองตะกั่วก็ได้ค่ะอันเนื่องมาจากพระราชดำริป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ของพัทลุงใช่ไหมคะแล้วก็เป็นการกักเก็บน้ำอะไรแบบนี้นะคะมันมีความเหมาะสมกับพี่น้องประชาชนจริงๆหรือไม่มันไม่ถูกตรวจสอบพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งในจังหวัดพัทลุงเนี่ยขึ้นมาต่อสู้และเรียกร้องขอให้ยุติการก่อสร้างเขื่อนโครงการนี้อาจจะเป็นโครงการที่ ทรงมีพระกระแสพระราชดำริเนี่ยมาตั้งแต่แบบสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีที่แล้วสภาพภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงไปแล้วปริมาณน้ำฝนก็เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วอะไรแบบนี้เพราะนั้นโครงการแบบนี้มันควรจะต้องมีการปรับปรุงให้มันสอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศให้มันสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันด้วยซึ่งที่ผ่านมามันไม่มีการตรวจสอบและพิจารณาเรื่องนี้เลยมันไม่ได้มีการรับฟังข้อมูลอย่างแท้จริงเพราะว่าพอมันใช้ชื่อว่าโครงการว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมันก็มีความกังวลว่า จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงสถาบันหรือไม่แต่การที่ไม่เปิดเผยหรือปกปิดแบบนี้เรายังยืนยันว่าเป็นการที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียไปถึงสถาบันเพราะว่าหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยกำลังจะใช้สถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเกราะกำบังในการที่จะขอจัดสรรงบประมาณหรือไม่หรือแม้แต่ในเรื่องของการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในปี หกหนึ่ง หกสอง เนี่ยในช่วงนั้นยังเป็นช่วงคอสอชอใช่ไหมคะก็ไม่ไม่มีการตรวจสอบใดๆแต่ว่ามันเห็นมีการเบิกจ่ายไปหกร้อยกว่าล้านในขณะที่มันไม่มีการพระราชทานการขอจัดสรรงบประมาณแบบนี้มันจะไม่เป็นการดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ พื้นที่รัฐสภาเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกเรื่องนะคะแต่ว่าเรามองว่าเรื่องการพูดถึงงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือแม้แต่การพูดถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องที่พูดถึงได้แม้แต่ในพื้นที่รัฐสภาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นองค์กรหนึ่งตามรัฐธรรมนูญด้วยในอังกฤษหรือในสเปนอะไรอย่างเงี้ยนะคะการพูดถึงสถาบันเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากในสังคมประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสื่อสามารถทำข่าวเรื่องนี้ได้อย่างปกติมากนะคะแล้วก็เป็นเรื่องทั่วๆไปไม่ได้บอกไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของความเสี่ยงหรือเป็นเรื่องของความกล้าหาญเราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้าเรามีประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงได้แบบปกติไม่เป็นเรื่องที่เกินเลยอะไรเลยในสังคมประชาธิปไตย เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมเป็นกลุ่ม Royalist นะคะส่งข้อความมาให้กำลังใจส่งดอกไม้มาให้แล้วก็โทรมาให้กำลังใจบอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเป็นการปกป้องนะคะแล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ชื่นชมเป็นกำลังใจให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบเนี่ย น้อยมากนะคะในความรู้สึกของเรานะอาจจะยังมาไม่ถึงก็อาจจะมีในเรื่องของการฟ้องร้องดำเนินคดีเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของด้านอื่นๆเนี่ยเป็นเรามองว่ามันเป็นเรื่องผลกระทบในทางดีซะมากกว่าค่ะ เราต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่คนรุ่นใหม่กำลังขับเคลื่อนกันอยู่นอกสภาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกใหม่นักคือจริงๆแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ทางเจเนอเรชันทางความคิดของยุคสมัยด้วยแล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในหลายๆประเทศทั่วโลกเป็นเรื่องที่เราเองเนี่ยควรที่จะต้องพูดคุยกับเขาในการที่จะแสวงหาการอยู่ร่วมกันอย่างสันติที่สุดถ้าเราพูดถึงการเมืองที่ดีในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะคะเราก็อยากอยากจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่น้องๆกำลังพูดกันอยู่ก็คือเรื่องผลักดันเพดานในการในการที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีแน่นอนมันก็ต้องมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะพูดถึงเรื่องนี้มันก็เป็นการต่อสู้กันในเรื่องของความคิดอะค่ะคือเรามีฉันทามติร่วมกันมาตั้งแต่แปดสิบกว่าปีที่แล้วตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าใช่ไหมคะว่า อำนาจสูงสุดในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นของใคร